เมื่อคืนเช้าอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ
กลับบ้านขับกลับไม่ไหว
วันนี้ต้องขอ
กิน
แจมสักหน่อย
กิน
นายกแพทองธารถูกศาลตัดสินสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ และเมื่อวานนี้ก็มีเลือกตั้ง ไม่ใช่เลือกตั้งเนาะแต่งตั้งโหวตลงมติหานายกคนใหม่ ก็มีอยู่สองคน นะพรรคเพื่อไทยเขาก็เสนอ คุณชัยเกษมนิติสิริ นะฮะส่วนพรรคภูมิใจไทยก็เสนอนายอนุทินชาญวีรกุลก็ผล นะโหวตคะแนนนะปรากฏว่านายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ก็คือนายอนุทินชาญวีรกุลครับขอแสดงความยินดีด้วย วันนี้เดินตลาดนะเช้าหลังออกกำลังกายตี 5 6 โมงเข้าตลาดนะครับเจอมะละกอ แม่ค้าปอกเปลือกแล้วก็ฟ้านเป็นชิ้นบางๆเนี่ยหน้าแกงส้มเนี่ยเลย นะครับวันนี้ได้เมนูแกงส้มเลยซื้อบวบ นะมาเพิ่มเดี๋ยวใช้บวบสัก2 ลูก นะเอาเหลี่ยมมันออกไปก่อน นะแล้วก็หั่น นะซอยเป็นชิ้นเล็กๆนี่ได้ ดอกแคมา10 บาท นะครับก็ นะใส่ รวมๆไป นะครับก็มีผักกาดเขียว เหี่ยวๆอยู่ นะฮะ เดี๋ยวตั้งกระทะต้มน้ำไปก่อน นี่ <coughs> โขลกน้ำพริกรอเลย นะแล้วก็สับปลา นะให้ก้างเนี่ย แหลกสนิทเลยแล้วก็ ใส่ครกปั่น ใส่ครกปั่นใส่ครกต้องตำสิเนาะ ไม่ทันใจเลยเปลี่ยนเป็นเครื่องปั่น นะเอาเครื่องมาปั่นเลยเอาปั่นหยาบๆก็พอแล้ว นะแล้วก็ใส่ไปในน้ำต้มปลานี่แหละ นะ เดิมก็ใส่มะละกอลงไปก่อน ให้มันเดือดแล้วอ่อนยุ่ยไปก่อน นะครับเอาล้างให้ดีเนื้อปลาทั้งนั้นเลยนะน้ำพริก นี่มันนี่นึกไงก็ไม่รู้เอากระทะมานะตั้งแทนแกงส้ม นะขอปลาสักตัวหนึ่งหั่นชิ้น นะใส่เอาไว้กิน นะเคี้ยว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  ให้มีโปรตีนเพิ่มอีกหน่อย นะโขลกน้ำพริกนี่ก็ตัวหนึ่งละ ตัดหางออกตัดหัวออก นะเอาหัวที่เหลือก็มาใส่ ต้มไป นะครับ นี่ผักกาดเขียว เอา เหลืองๆเหี่ยวๆทิ้งไปเอาเหลือแต่เขียวๆนะแล้วชิมดูก่อน นี่น้ำปลาร้าต้มสุกนะอร่อยอยู่แล้ว นะครับคั้นมัด น้ำมะขาม เป็นรสเปรี้ยวช่วยอีกหน่อย ทำไปฟังข่าวไปนะ ดูวันนี้คงจะได้นะ ทูลเกล้านะครับ แต่งตั้งลงพระปรมาภิไธยนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 นะ เดี๋ยวก็คงได้ยินข่าวนะครับ ติดตามดูกันไป แต่วันนี้มีรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยจัดขึ้นเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะ เดี๋ยววันนี้ได้ดูกันยาวๆ เลย อันนี้นะ แกงเป็นกระทะเลย อันนู้นนิดนี่หน่อย มันทำไมมันเยอะเนาะ เราต้องตักถ่ายใส่หม้อไป เนี่ย กินแค่สองคนเนี่ย กินก็ไปเถอะ ไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับ เนี่ย ไอ้ที่ติดกระทะเนี่ย ปลาทั้งนั้น